อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
โกโบเอสปอร์เต้สื่อกีฬาบราซิลรายงานว่าเตียโกซิลวาปากหลังตัวเก่าของเชลซี หวังจะยกเลิกสัญญากับสโมสรแล้วกลับไปค้าแข้งในบ้านเกิดในช่วงสุดท้ายของอาชีพ แข้งวัย 38 มาอยู่กับเชลซีแบบไร้ค่าตัวเมื่อปี 2020 และเพิ่งตัดสินใจต่อสัญญากับทีมออกไปจนถึงปี 2024 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นก่อนที่สโมสรจะปลดแกรมพอตเตอร์จากตำแหน่ง ซึ่งเจ้าตัวเคยออกมาวิจารณ์ผลงานของสโมสรและการทำงานของบอร์ดบริหารด้วย จากรายงานของสื่อแดนซาบ้าเปิดเผยว่าซิลวา หวังว่าจะตกลงกับสโมสรในการยกเลิกสัญญาของทีมหลังจบฤดูกาลนี้ และจะกลับมาค้าแข้งในบ้านเกิดกับฟูมิเนเซ่ สโมสรเก่าที่ตอนนี้มีมาเซโลอดีตแบ็กซ้ายของเรอัลมาดริดค้าแข้งอยู่ ซิลวาลงเล่นกับเชลซีในช่วงเกือบ 3 ปีที่ผ่านมารวม 114 เกมทำไป 5 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ เอมิเลียโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูตัวเก่งของแอสตันวิลล่ากำลังพิจารณาย้ายทีมในซัมเมอร์นี้และมี 3 ทีมดังพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจ มาร์ติเนสยกระดับขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูระดับท็อปของยุโรปหลังย้ายออกมาจากอาร์เซนอลมาเล่นให้กับแอสตันวิลล่าและก้าวไปเป็นมือหนึ่งทีมชาติอาร์เจนตินาพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในช่วงปลายปีที่ผ่านมา นักข่าวรายงานว่าในด่านทัพฟ้าขาวมีไอเดียในการย้ายทีมและน่าจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ ตอนนี้มีแมนยูไนเต็ด สเปอร์และเชลซีที่ความสนใจในตัวผู้รักษาประตูวัย 30 และพร้อมเปิดศึกแย่งตัวในช่วงจบฤดูกาล ทางนี้มาร์ติเนสยังมีสัญญาปัจจุบันกับแอสตันวิลล่ายาวถึงซัมเมอร์ 2027 และไม่ได้มีเงื่อนไขในการฉีกสัญญาแต่อย่างใด มาริโซ โปเชติโนจะส่งเรื่องไปยังเชลซีให้กลับไปพิจารณาสัญญาใหม่ของเมสันเมาท์ กองกลางทีมชาติอังกฤษเหลือสัญญากับสิงโตเงินครามไปจนถึงกลางปี 2024 เท่านั้น ช่วงที่ผ่านมามีรายงานการเจรจาสัญญาใหม่ไม่มีความคืบหน้าแนวโน้มอาจจะจบลงที่นักเตะโดนขายทิ้งซึ่งหลายสโมสรกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด กระนั้น Evening Standard สื่ออังกฤษลงข่าวสถานการณ์ของเมาท์อาจเปลี่ยนไปหากเชลซีประกาศแต่งตั้งมาริซิโอ โปเชติโนเข้ามาทำหน้าที่กุนซือเร็วๆนี้ สื่อดังเมืองผู้ดีระบุว่าโปเชติโนพร้อมร้องขอไปยังสโมสรให้กลับไปเจรจาสัญญาใหม่กับเมาท์อีกครั้ง หากตัวเองได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่หลังจากนี้ กรณีดังกล่าวสืบเนื่องจากรายงานก่อนหน้าที่ระบุว่าโปเชติโนชื่นชอบเมาท์เป็นอย่างมากและมองว่าเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญหากเขาไปทำหน้าที่ในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์ ดไวยอร์กอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนุนหลังดาวิด เดเคอาให้ยึดมือหนึ่งของสโมสรต่อไปในฤดูกาลหน้า ความผิดพลาดหลายต่อหลายครั้งรวมถึงเรื่องสัญญาที่ไม่แน่นอน ทำให้มีข่าวว่าปีศาจแดงเตรียมมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่ แต่ยอร์กชี้ว่าในเวลานี้ยากที่จะหาใครที่ดีกว่า DKR ผมไม่เคยเห็นผู้รักษาประตูที่โดดเด่นคนไหนที่ดีไปกว่า DKR ดังนั้นผมจะไม่เปลี่ยนเขากับใครก็ตามในตอนนี้แม้ว่าเขาเพิ่งจะก่อความผิดพลาดมาก็ตาม ผมไม่คิดว่าจะมีผู้รักษาประตูคนไหนในโลกที่ดีไปกว่าเขามากนัก ถามว่าดาวิด รายาดีกว่า DKR หรือไม่ผมไม่คิดแบบนั้น แมนยูไนเต็ดกำลังมองหาผู้เล่นที่ดีกว่า รวมถึง character ที่สามารถเข้ามาและรับมือกับการเป็นผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดได้ บางทีดีนเฮนเดอร์สันอาจจะทำได้แต่ผมก็ไม่ค่อยจะแน่ใจนัก แอนทอน เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของเวสต์แฮมมองว่าถึงเวลาแล้วที่ดิแคนไรท์จะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ กระแสข่าวการย้ายทีมของดิแคนไรท์มีออกมาอย่างต่อเนื่อง มีหลายทีมดังร่วมลีกทั้งแมนยูไนเต็ด เชลซี อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลต่างจับเชื่อมโยงกัน ซึ่งทางเวสต์แฮมแปะป้ายราคาไว้ที่120 ล้านปอนด์ ข่าวกับสิงห์บลูเชลซีที่แรงมากอย่างต่อเนื่องจากการที่ไรท์เคยเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสร แต่การที่ทีมไม่ได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าอาจส่งผลกระทบโดยตรง ซึ่งทางแอนทอนกล่าวผ่านทางพอดแคสต์ไลฟ์ว่า ผมคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นพูดตามตรงเลย มันทำให้ผมคลั่งจริงๆเพราะเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเป็นคนสำคัญในทีมของเรา แต่ผมคิดว่าสำหรับเขาและกับเราในฐานะสโมสรมาถึงเวลาแล้ว เขาทุ่มเททุกอย่างที่ทำได้เพื่อสโมสร